วิสัยทัศน์ของจังหวัดอุทัยธานี คือเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรปลอดภัยสังคมอุทัยผาสุก ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาในแผนพัฒนาจังหวัดอุทัยธานี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สี่ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างสมดุลและเป็นระบบบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดเป็นประจำทุกปี และขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อบริหารจัดการขยะและการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ซึ่งผลการดำเนินการที่ผ่านมา ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศจังหวัดสะอาด ลำดับที่สอง กลุ่มจังหวัดขนาดเล็ก ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชมเชยกลุ่มจังหวัดขนาดเล็ก ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ สำหรับการดำเนินการในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นนโยบายที่สำคัญของจังหวัดที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันขับเคลื่อนให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดอุทัยธานี
ครับสวัสดีครับผมนายขจรเกียรติ รักพานิชมณีผู้ว่าการจังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้ก็คงจะมาขอความร่วมมือนะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการ กำจัดขยะ สิ่งปฏิกูลมูลฝอยในจังหวัดอุทัยธานี เมืองอุทัยธานีเราก็เป็นเมืองเกษตรนะครับก็มีสินค้าทางการเกษตรมากมายหลากหลากหลายนะครับนอกจากนั้นเรายังเป็นเมืองท่องเที่ยวในระดับ เป็นเมืองรองก็จริงแต่ว่ามีสิ่งที่เป็นที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางศิลปวัฒนธรรมวัดวาอารามต่างๆเราก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ก็แน่นอนแหละครับต้องมีผู้คนพี่น้องเข้ามาในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งพี่น้องของเราเอง สามแสนสองหมื่น คนในแปดอำเภอก็มีอยู่จำนวนหนึ่งการใช้การใช้ชีวิตประจำวันการประกอบธุรกิจการดำเนินการก็คงจะต้องมีสิ่งของที่เหลือใช้ก็ฝากพวกเรานะครับพี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือนะครับรู้จักในการนำหลักการสามชอมาใช้นะครับผมว่ายังเป็นหลักการที่ยังใช้ได้อยู่นะฮะเพราะว่าขยะที่เกิดขึ้นก็เกิดจากพวกเรามนุษย์พวกเราทุกคนฮะ ใช้มากก็เกิดมากแต่ใช้มากแล้วมีการดูแลมีการกำจัดอย่างถูกวิธีปัญหานี้ก็จะน้อยลงไปนะครับโดยทางจังหวัดเองก็ได้ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยผ่านทางหลายช่องทางนะครับมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการในทุกครั้งนะครับทั้งภาคราชการภาคเอกชนภาคท้องถิ่นนะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ผ่านไปทางนี้นะครับเพื่อจะได้ไปถ่ายทอดกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบตรงนี้นะฮะนอกจากนั้นเรายังมีการ เอ็ม โอ ยู นะฮะระหว่างส่วนราชการภาคธุรกิจเอกชนภาคีเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเรื่องการกำจัดขยะนะครับที่จะได้ดำเนินการซึ่งการดำเนินการก็จะเป็นไปตามมติของคณะกรรมการ สิ่งปฏิกูลมูลฝอยของจังหวัดที่ได้มีมติว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับนอกจากนั้นการจัดการก็จัดการเป็นคลัสเตอร์นะครับโดยมีเทศบาลเมืองนะครับเป็นเป็นหลักเป็นหัวหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็มีด้วย องค์กรปกครองท้องถิ่นทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับได้ความร่วมมือนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการกันเป็นอย่างดีนะครับก็ขอให้ความร่วมมือนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้การจัดการขยะเนี่ย หมดสิ้นไปในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นอกจากนั้นนะครับการดำเนินการก็ขอให้มีการติดตามนะครับไม่ใช่ดำเนินการแล้วมีนโยบายไปแล้วก็ปล่อยไปตามสภาพไม่มีการตรวจสอบไม่มีการติดตามเพราะบางครั้งการติดตามจะไปพบปัญหาจะพบความก้าวหน้าจะไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินการในภาคส่วนอื่นๆได้นะครับก็ขอฝากให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้ให้ความสำคัญในเรื่องการติดตามด้วยนะครับครับผมก็ขอความร่วมมือนะครับทางพี่น้องประชาชน ของเรานะครับที่เรียนแล้ว สิ่งปฏิกูลมูลฝอยขยะต่างๆเกิดจากพวกเรานะครับจะเกิดมากจะเกิดน้อยก็อยู่ที่พวกเราถ้าเกิดน้อยมันก็จะเป็นปัญหาน้อยแต่ถ้าเกิดเกิดมากแล้วมีการบริหารจัดการมีการควบคุมมีการกำจัดอย่างถูกวิธีผมเชื่อว่าปัญหาขยะก็คงจะไม่ใช่ปัญหาของจังหวัดอุทัยธานีซึ่งจังหวัดอุทัยธานีก็คงจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดด้วยครับขอบคุณครับ
จังหวัดอุทัยธานีได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะโดยเน้นหลักการ สาม อาร์ หรือ สาม ช คือ Reduce ใช้น้อย Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ เน้นการจัดการทั้งสามระยะ คือระยะต้นทาง ระยะกลางทาง และระยะปลายทาง เน้นย้ำให้ส่วนราชการเป็นแบบอย่างที่ดี ปลูกฝังจิตสำนึก และส่งเสริมเพื่อให้ลดการเกิดขยะมูลฝอยอย่างคุ้มค่าสร้างความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ช่วยกันลดปริมาณขยะ หลีกเลี่ยงการใช้ถุงพลาสติกและโฟม หรือวัสดุย่อยสลายยากเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับส่วนราชการ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ในการกำจัดขยะมูลฝอยประเภทต่างๆนั้นจังหวัดอุทัยธานีได้มีการบริหารจัดการดังนี้ ขยะทั่วไป ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดมีขยะมูลฝอยทั่วไปเกิดขึ้นจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด ตัน สามารถเก็บขนและกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม ตัน หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดแปดเก้าโดยจังหวัดมีกลุ่มพื้นที่ในการจัดการมูลฝอย หนึ่ง กลุ่ม มีเทศบาลเมืองอุทัยธานีเป็นเจ้าภาพหลัก มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด แห่ง ได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยภายในกลุ่ม โดยการเก็บขนและนำไปกำจัด ณ สถานที่กำจัดขยะของเทศบาลเมืองอุทัยธานี นอกจากนี้ก็มีสถานที่กำจัดขยะของเทศบาลตำบลลานสักเทศบาลตำบลบ้านไร่ และองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่เขียว ขยะอันตรายชุมชน คณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดอุทัยธานีได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการจัดการขยะอันตรายของชุมชน ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รวบรวมขยะอันตรายชุมชนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จ้างเหมาบริษัทเอกชน บริษัท เอ็น วาย Care and Service จำกัด เก็บขนขยะอันตรายชุมชนไปกำจัดอย่างถูกหลักวิชาการ ที่บริษัทเอกอุทัยจำกัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้จังหวัดอุทัยธานีได้กำจัดขยะอันตรายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันจำนวน สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม ขยะติดเชื้อชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งได้จัดตั้งถังขยะติดเชื้อสีแดงสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยนำส่งไปกำจัดรวมกับขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้ดำเนินการจัดตั้งถังขยะติดเชื้อครบทุกแห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวบรวมไปเก็บไว้ณจุดพักขยะติดเชื้อที่โรงพยาบาลอำเภอแต่ละอำเภอ เพื่อรอนำไปกำจัดอย่างถูกหลักวิชาการ ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี ได้จัดจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดส.เรืองโรจน์สระบุรี เก็บขนขยะติดเชื้อไปกำจัดที่บริษัทโชติกรพิบูลจำกัดอย่างถูกหลักวิชาการ ซึ่งปริมาณขยะติดเชื้อชุมชนที่กำจัดได้ตั้งแต่ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน จำนวน สองร้อยสามสิบสาม ตัน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม สำหรับการกำจัดกากอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี มีโรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่ง ซึ่งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการนำเข้าระบบอิเล็กทรอนิกส์และควบคุมเชิงวิศวกรรม โดยได้อนุญาตนำกากอุตสาหกรรมออกนอกบริเวณโรงงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวม สองแสนห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่จุดแปดแปด ตัน แยกเป็นประเภทไม่อันตราย สองแสนห้าพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง ตัน และประเภทอันตราย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ตัน จังหวัดอุทัยธานีมีการดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการคัดแยกขยะทั้งขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายชุมชนดังนี้ หนึ่ง การคัดแยกขยะอินทรีย์ได้ส่งเสริมให้ประชาชนจัดทำถังขยะเปียกระบบปิด การนำขยะอินทรีย์ไปเลี้ยงไส้เดือนดิน การทำปุ๋ยหมักเพื่อลดรายจ่าย สอง การคัดแยกขยะรีไซเคิล มีการรวมกลุ่มในการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล การรวมกลุ่มจัดตั้งธนาคารขยะ การจัดทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจากขยะรีไซเคิล สาม การคัดแยกขยะอันตรายชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หกสิบสาม แห่ง จัดให้มีถังขยะอันตรายชุมชนไว้ในที่สาธารณะ หรือจุดรวบรวมขยะอย่างน้อยหมู่บ้านหรือชุมชนละหนึ่งถัง และเก็บรวบรวมส่งศูนย์รวบรวมขยะอันตราย ตามที่ได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ ของทุกเดือน โดยคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดอุทัยธานี ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี เป็นเจ้าภาพในการดำเนินการจัดการขยะอันตรายชุมชน เพื่อรวบรวมขยะอันตรายชุมชนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จ้างเหมาบริษัทเอกชน นำขยะอันตรายชุมชนไปกำจัดอย่างถูกหลักวิชาการต่อไป สี่ การคัดแยกขยะติดเชื้อชุมชน จังหวัดได้เน้นย้ำประชาสัมพันธ์การจัดการขยะติดเชื้อชุมชน เช่นหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย ชุดตรวจ เอ ที เค ขยะที่ปนเปื้อนน้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่ง โดยแยกใส่ถุงต่างหาก และทิ้งในถังขยะติดเชื้อสีแดง ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดตั้งไว้โดยเฉพาะ เพื่อไปกำจัดร่วมกับขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นำไปเก็บไว้ยังจุดพักขยะติดเชื้อที่โรงพยาบาลอำเภอแต่ละอำเภอ เพื่อรอนำไปกำจัดอย่างถูกหลักวิชาการต่อไป ด้านการจัดระบบเก็บขนขยะที่มีประสิทธิภาพ มีสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่เพียงพอและถูกต้อง จังหวัดอุทัยธานีมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการเก็บขนขยะมูลฝอยจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง มีการวางระบบเก็บขนขยะมูลฝอยให้สอดคล้องกับพื้นที่ มีประกาศการเก็บและขนขยะมูลฝอย กำหนดวันเวลาและเส้นทางการเก็บและขนขยะมูลฝอย เพื่อให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดการมูลฝอย พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ เก้า สำหรับสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี มีจำนวน สี่ แห่งดังนี้ หนึ่ง เทศบาลเมืองอุทัยธานี เป็นเจ้าภาพกลุ่มคลัสเตอร์ รับผิดชอบกำจัดขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง สอง เทศบาลตำบลบ้านไร่ สาม เทศบาลตำบลลานสัก และ สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่เขียว จังหวัดมีการดำเนินกิจกรรมด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในครัวเรือนในพื้นที่ต่างๆ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยภาคีเครือข่าย ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะมูลฝอย มีการส่งเสริมการลด คัดแยก และใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย ในปัจจุบันมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการขยะที่ประสบความสำเร็จ โดยมีส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปศึกษาดูงาน และถือเป็นรูปแบบนวัตกรรมที่สามารถนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม สามารถเป็นต้นแบบการเรียนรู้ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ได้แก่เทศบาลตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉาง ได้จัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลที่ประสบผลสำเร็จ โดยดำเนินการมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาย่าง มีการจัดตั้งธนาคารขยะณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง แก้ไขปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่ชุมชน โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตลาด และพื้นที่สาธารณะ มีนักสู้กู้ขยะนำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่หมู่บ้านเพื่อรวบรวมขยะรีไซเคิลเป็นประจำ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาง อำเภอหนองฉาง จัดตั้งกองทุนฌาปนกิจรีไซเคิลหรือธนาคารขยะตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทางตั้งแต่ครัวเรือน มีการเลือกคณะทำงานจากทุกหมู่บ้าน ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในหมู่บ้านเข้าร่วม และกำหนดจุดรวบรวมขยะในหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านเลือกคณะทำงานระดับตำบล เพื่อดูแลกองทุน มีการรับขยะรีไซเคิลจากหมู่บ้านเดือนละหนึ่งครั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสัก มีโครงการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะในหมู่บ้านที่หมู่สิบบ้านหนองปลาไหลตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักโดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ร่วมกันบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เป็นการเพิ่มมูลค่าจากขยะที่ดูไร้ค่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคามากขึ้น สร้างรายได้ลดรายจ่ายภายในครัวเรือน และยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับหมู่บ้านชุมชนหน่วยงานอื่นๆได้ ในด้านการดำเนินกิจกรรมที่เห็นผลเป็นรูปธรรมของกลุ่มอาสาสมัครต่างๆ เช่นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.และจิตอาสานั้น จังหวัดได้ดำเนินกิจกรรมด้านการจัดการขยะมูลฝอย และการรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง ทั้งตามช่วงเวลาปกติ และช่วงโอกาสวันสำคัญต่างๆ เป็นการสร้างความรักความสามัคคี และการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ ในการช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมให้สะอาดเรียบร้อย สวยงามน่าอยู่ ในด้านการริเริ่มนวัตกรรมแปลกใหม่ อันเป็นสิ่งประดิษฐ์เครื่องมือ รูปแบบ กลไกการบริหารจัดการขยะมูลฝอยด้านต่างๆที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร และสามารถนำมาใช้อย่างประสบความสำเร็จในพื้นที่นั้น สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุทัยธานี ได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าร่วมกิจกรรม สร้างมูลค่าเพิ่ม สินค้าเกษตรปลอดภัยและอินทรีย์ โดยใช้นวัตกรรมใหม่จากวัสดุการเกษตรที่ราคาตกต่ำ หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว หรือเป็นวัสดุที่เหลือจากการผลิต นำไปสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม โดยวิธี สี่ อาร์ เช่นก้างปลาและเกล็ดปลา ซึ่งเป็นของเสียมาแปรรูปเป็นอาหาร เช่นอาหารทานเล่น อาหารสัตว์ ตลอดจนการสกัดสารที่มีประโยชน์ เช่นแคลเซียม เจลาติน และเนื้อสับปะรดติดเปลือกที่เหลือจากการแปรรูปให้มีมูลค่า โดยการจัดทำเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของเนื้อสับปะรด เป็นการสร้างงานชุมชน ก่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในชุมชน นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมที่มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ประกอบการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นกิจกรรมของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแว่น อำเภอสว่างอารมณ์ คือนวัตกรรมถังขยะอัจฉริยะ น้องแยกแยะ
สวัสดีค่ะพวกเราทีมลูกแม่น้ำสะแกกรังหนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์พัฒน์โพทอง
สวัสดีค่ะพวกเราทีมลูกแม่น้ำสแกกัง หนูชื่อเด็กหญิงชนทิชาชมโฮสอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านหนองแว่น อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี งานที่จะนำเสนอมีชื่อว่าน้องแยกแยะ พอหลายๆท่านได้ยินแบบนี้แล้วก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ แยกอะไรนะ งานชิ้นนี้ของพวกเราคือเครื่องแยกขวดและแก้วค่ะ
แรงบันดาลใจของผลงานชิ้นนี้มาจากการที่โรงเรียนของเราตั้งใจจะเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะหรือ Zero Waste School จากการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว พวกเราพบปัญหาว่านักเรียนส่วนใหญ่แยกขยะไม่ถูกประเภท โดยเฉพาะขวดและแก้ว โดยเฉพาะน้องๆชั้นอนุบาลยังไม่สามารถแยกขยะได้ถูกประเภท รวมไปถึงปัญหาเรื่องสุนัขคุ้ยขยะค่ะ
สำหรับโปรแกรม เค บี ไอ ดี อี จะแบ่งเป็นสองท่อน Setup และ Loop Setup ทำหน้าที่ตั้งค่าเริ่มต้น และ ยู เอส บี และองศาเซอร์โว
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นส่วนของลูปค่ะ เป็นการตั้งค่าข้อความส่งไปยังจอ แอล อี ดี นะคะ และเป็นการตั้งค่าองศาของเซอร์โวค่ะ แล้วก็เป็นการตั้งค่าเวลาปิดเปิดฝาถังขยะค่ะ
สำหรับโปรแกรม Sierra Core บล็อกแรก Button Run ทำหน้าที่สั่งงาน บล็อกต่อมามีชื่อว่า Webcam ทำหน้าที่จับภาพ และบล็อกนี้มีชื่อว่า Deep Detect ทำหน้าที่แยกขวดและแก้ว ใน Deep Detect มี Deep สิบ ทำหน้าที่สอน เอ ไอ ให้จำขวดและแก้วค่ะ
ต่อมานะคะเป็นบล็อก if else มี สอง เงื่อนไขด้วยกันขวดและแก้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นบล็อก delay ทำหน้าที่หน่วงเวลาให้โปรแกรมคิดไปส่งไปยังบล็อก serial write ต่อมานะคะบล็อก serial write ทำหน้าที่ส่งผลไปยังจอบอร์ดคิดไบต์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นบล็อกสุดท้ายชื่อว่าบล็อก debug นะคะทำหน้าที่แสดงจอภาพค่ะ
จากการกำหนดนโยบายทิศทาง ยุทธศาสตร์ของจังหวัดอุทัยธานีที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและทุกส่วนราชการภายในจังหวัดได้ให้ความสำคัญในการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมโดยขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดมีการสื่อสารให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมีการสนับสนุนงบประมาณเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนจึงทำให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆและให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นรูปธรรม ด้านเหตุร้องเรียนและการบรรเทาแก้ไขปัญหามีช่องทางการร้องเรียนและร้องทุกข์ทางโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ศูนย์ดำรงธรรมในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุทัยธานีได้รับแจ้งข้อร้องเรียนร้องทุกข์ซึ่งเป็นกรณีเกี่ยวกับการเผาทำลายขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมจำนวน ห้า เรื่องซึ่งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้นำเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่ได้รับแจ้งเข้าสู่ระบบดำเนินการตามมาตรฐานสามารถแก้ไขปัญหาจากข้อร้องเรียนร้องทุกข์ดังกล่าวให้กับประชาชนจนเป็นที่ยุติทั้ง ห้า เรื่อง การดำเนินการในภาพรวมของจังหวัดอุทัยธานีที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทำให้การบริหารจัดการขยะมูลฝอยต้นทางกลางทางและปลายทางเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสร้างวินัยและจิตสำนึกความรับผิดชอบขยะมูลฝอยได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการเพิ่มขึ้นส่งผลให้จังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่มีความสะอาดและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่เป็นการดำเนินการที่เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องสร้างคุณค่าและก่อให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประโยชน์สุขของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดในการเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรปลอดภัยสังคมอุทัยผาสุกสนองต่อนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม